ครับในส่วนของ Power Amp NPE C2200 นะครับเป็น Power Amp ครับในค่ายของ NPE นะครับเป็นคลาส AB นะครับ 8 โอห์มนะครับต่อข้างนะครับอยู่ที่ 570 วัตต์นะครับ 4 โอห์มต่อข้างนะครับอยู่ที่ 1,000 วัตต์นะครับ 2 โอห์มนะครับต่อข้างอยู่ที่ 1,400 วัตต์นะครับ Power Amp ตัวนี้นะครับสามารถขับดอกลำโพงนะครับ 18 นิ้วนะครับได้ข้างละ 2 ดอกแบบอิ่มๆนะครับ แต่ดอกลำโพงนะครับ ดอก sub ต้องไม่เกิน power ต้องไม่เกิน 1,200 วัตต์นะครับ เพราะว่าปัจจุบันผมก็ใช้กับดอกโอบอ้อมนะครับ 1,200 วัตต์นะครับเป็นตู้เจบินนะครับก็สามารถขับได้แบบอิ่มๆนะครับ ผมใช้ข้างละ 2 ใบนะครับ เบสข้างละ 2 ใบ รวมเป็น 4 ใบนะครับ